ค่ะสวัสดีพี่น้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็ มาโรงพยาบาลอีกแล้วมาเบิ่งตา อยู่บุรีรัมย์ เนาะ ก็ เมื่อคืนนี่ฝันได้บันบ่คักปานใดในฝันนะ จำแต่ดึงเลขหนึ่งเก้ากับสี่ศูนย์อีหยังนี่แหละ มันบ่คักปานใดให้สิจับไปเบิ่งอยู่ว่ามันสิออกอีหยัง กับเมื่อวานนี่แม่หมอเขียนหกเจ็ดสี่ใช่ไหม แม่หมอเขียนหกเจ็ดสี่แล้วแม่หมอก็ตัดให้อยู่แต่แม่หมอลืมลงในคลิป ใส่เลขให้บ่ครบ หกสี่กับเก้าสี่เนาะมันหกเจ็ดสี่เจ็ดเป็นบ่ที่ฝันเกี่ยวกับรถ เขียนหกสี่ให้อยู่ในสมุดอันนึงบัดบัดลืมลงไปในอัน อันอันเนี่ยอันที่เขียนลงในคลิปแม่ลืม ถือที่เจ้าของลืมไป มันออกหกสี่เก้าสี่เนาะ เอามือนี้ มือนี้พี่น้อง ก็แล้วแต่ ที่พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้นอนหลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆจำได้แต่ขับไข่ขับค่ามันบ่ ปักปักปานใดเดี๋ยวติคำนวณสูตรออกมาแล้วก็ติ อันนี้เบิ่งให้พิจารณาเบิ่งให้ซับให้เบิ่งให้ว่ามันสิเป็นตัวใดตัวใดเนาะ ก็เดี๋ยว เบิ่งเป็นแนวทางเลยพี่น้องเด้อ ค่อยมาค่อยปัง เอาค่อยสิได้ค่าน้ำมันรถมาบุรีรัมย์เนาะ โชคดีมีตังค์เลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเขียนให้นี่แหละเนาะ พิจารณาเอาเด้อเป็นแนวทางซื่อๆเด้อจ้ะ เอาพี่น้อง มื้อนี้ลาวพัฒนากับฮานอยเนาะ มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ดติ ลาวพัฒนากับฮานอยพี่น้องมื้อคืนไปฝันหยัง ฝันว่าเขามาบอกตัวนี้ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ฝันว่าบอกตัวนี้ตัวเดียว ลาวหรือนอยเอาไปใส่เอง ไปจับดู นะพิจารณาดู พิจารณาดูพี่น้องฝันตัวเดียวนี่ เนาะฝันที่ตัวนี้ตัวเดียว นอย เมื่อวานนี่ข่อยเขียนตกไปหกสี่นอย ปกติ พิเศษ วี อันนี้เลขฝันตัวเดียวนี่พี่น้อง จำได้แต่ตัวนี้แหละ จำได้จะไปใส่ลายซ้อนน้อยกับไปใส่ด้วยฝันเลขสี่ตัว เลขคือตัวมันจะเป็นลาวบ่ ฝันเลขสี่ตัวเอา ฝันได้ตัวนี้ข้อข่อยขอลาวมือขึ้นนี่ข่อยฝันได้ตัวนี้แต่นี่น้อยเด้อ เอาอีกแล้วใส่สลับเอาพิเศษเอาปกติก่อนเอา ปกติพิเศษ วี ไอ พี พะนะ โอ้มันใส่ผิดแล้วเด้อ เอา ปกติเอา มันเลี้ยงผิดเอา ปกติเด้อนี่เด้อ สี่แปดสี่ห้าแปดห้า พิเศษอีหยังนี่ คันมันมาพิเศษก็มาปกติเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มาลาวก็มาน้อยเด้อ สี่ศูนย์น่ะ มาบ่ มา วี ไอ พี วี ไอ พี แปดเจ็ด สามหก ลาว ตัวฝันตัวนี้ นี่ตัวฝันเนาะ แต่ว่าข่อยมักตัวนี้ ไม่ตัวเก่าตัวนี้ มันก็เป็นสี่เจ็ดแม่นบ่ หกสี่ หกสี่เก้าสี่ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ สี่เจ็ดหกสี่เก้าสี่ก็ตัวเดียวกันน่ะเนาะ หกเจ็ดติ อันนี้หนึ่งสองเด้อ หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสี่ หกศูนย์ แต่ข่อยมักตัวใด ข่อยมักตัวนี้ มักตัวนี้ เขาเรียกสามตัวตัวนี้ เขาเรียกสามตัวตัวนี้ เก้าสี่ศูนย์ตัวหนึ่งบ่เรียกสามตัว เอาพี่น้องขอให้หมาน ขอให้ปังขอให้ถูกเด้อ อ่ะ โชคดีมีตังนะจ๊ะ